รู้ไหมครับ มี 5 อาการที่บ่งบอกว่าคุณกระดูกหัก ข้อ 1 คือแขนขาผิดรูป เกิดจากการที่กระดูกมีการหักแล้วก็มีการเคลื่อนออกจากกันเรียบร้อยแล้วทำให้แขนหรือขาที่มีกระดูกหักเนี่ยมีการเบี้ยวเอียง หรือว่ามีการสั้นลง ข้อ 2 มีอาการปวด เนื่องจากเวลามีกระดูกที่หักแล้วเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนของกระดูกทำให้มีการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อโดยรอบทำให้มีอาการปวดเกิดขึ้น ข้อ 3 มีอาการบวม หลังจากเวลามีการกระดูกหักแล้วเนี่ยจะมีเลือดออกบริเวณที่กระดูกหักค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีอาการบวมของบริเวณที่กระดูกหักขึ้นมาได้ ข้อ 4 ขยับข้อต่อเข่าหรือว่าข้อศอกไม่ได้ หรือว่าหัวไหล่ไม่ได้ เกิดจากการที่เวลากระดูกหักแล้วมีการเคลื่อนออกจากกันแล้วเนี่ยกล้ามเนื้อหรือว่ากระดูกเนี่ยไม่สามารถขยับได้อย่างปกติ ก็จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยไม่สามารถขยับแขนหรือขาได้ตามปกติ ข้อ 5 ไม่สามารถเดินลงน้ำหนักได้ มักจะเกิดกับกระดูกที่หักหรือว่าร้าวบริเวณส่วนขา เพราะว่าเวลามีกระดูกหักแล้วเนี่ยการเดินลงน้ำหนักเนี่ยจะไปกระตุ้นทำให้กระดูกที่หักหรือว่าร้าวอยู่เนี่ยมีการขยับเขยื้อนมากขึ้น แล้วทำให้ผู้ป่วยมีอาการเจ็บ และไม่สามารถเดินน้ำหนักได้ครับ